ทุกวันนี้ออกจะเลยเถิดมาเยอะนะคะ เริ่มมาจากการเป็นรายการวิทยุเล็กๆ รายการหนึ่งมาเป็นหนังสือมาเป็นเอ่อเพลง มาเป็นมิวสิกวิดีโอแล้วก็เป็นคอนเสิร์ต แล้วก็วันนี้มาเป็น The Series เป็นละครแล้วค่ะ
ค่ะ ในเรามีเกณฑ์ในการเลือกแต่ละเรื่องนะคะ มาทำละครยังไงบ้างเลือกความพีคขนาดไหน
ก็คุยกันเยอะค่ะ เพราะว่าพี่ฉอดกับพี่อ้อยเองก็คงมีหน้าที่ในการสนับสนุนข้อมูล ในการที่จะนำเอาเรื่องราวที่เราประทับใจอะค่ะมา การตัดสินใจในการเลือกเรื่องเนี่ยก็จะเป็นทางคุณเอสกับทางเอ่อผู้กำกับคนเขียนบทร่วมกันหลาย ๆ คนช่วยกันคิดช่วยกันคุยกันนะคะ
พี่เอสใช้อะไรในการตัดสินใจเลือกเรื่อง
ครับก็จริงๆต้องบอกว่า Club Friday มันมีมันมีเรื่องราวเยอะมากครับอย่างที่บอกกันไปเมื่อสักครู่คือ Club Friday จัดกันมาเจ็ดปีแล้วและในเจ็ดปีนี้มันมีเรื่องราวที่แบบเอ่อคนโทรมาเล่าให้ฟังมากมายมากครับแล้วก็ เรื่องที่เราคัดมาเนี่ยต้องบอกเป็นเพียงแค่บางส่วนแล้วก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลากหลายมุมมองพยายามจะเลือกเรื่องที่มันมีหลากหลายมุมมองของความรักนะครับรวมไปถึงรักที่อาจจะมี ความ อมยิ้มอมยิ้มบ้างหรือบางเรื่องก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าเศร้าแล้วก็ดราม่ามากแต่สุดท้ายเสน่ห์ของ Club Friday มันคือความจริงที่เกิดขึ้นจริงกับคนรอบข้างในสังคมปัจจุบันนี้ครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบต้องมาเป็นโปรดิวเซอร์กับโปรเจกต์ยักษ์ขนาดนี้ทุกคนติดตามรออยู่
คือตอนแรกไม่ไม่ได้คาดหวังนะครับไม่ได้คาดหวังว่าแบบเฮ้ยมันจะออกมาแบบใหญ่โตขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนสนใจมากขนาดนี้เหมือนกันครับก็เป็นอะไรที่ที่รู้สึกว่าเออเกินความคาดหมายเหมือนกันครับแล้วก็ ไม่รู้สิครับส่วนตัวรู้สึกสนุกสนุกมากกับตอนที่แบบเตรียมงานกับทีมงานทุกๆคนตั้งแต่แบบคนเขียนบทนั่งประชุมกันถึงตีหนึ่งตีสองทุกวันช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะรวมไปถึงการวางคัดเลือกนักแสดงทุกๆคนนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่เรารู้สึกแบบ ดีใจมากๆก็คือเวลา สอบถามไปที่ใครติดต่อใครมาร่วมงานด้วยทุกคนก็ ตอบรับแล้วก็ไม่มีใครเลยสักคนที่ปฏิเสธก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากรวมถึงนักแสดงทุกคนตรงนี้ด้วยครับ
แสดงละครมารางวัลเดียวที่ได้รับนะในการแสดง คือเรดิโอ
จากเอทาม
จาก เอ ไทม์ นะฮะรู้สึกแบบโอ้โหพอพี่ฉอดจะทำละครอุ้ยอยากจะกลับมาขอบคุณด้วยแล้วก็ไม่ได้เล่นละครนาน
ครับ
นะกว่าจะเล่นละครแต่เรื่องนี้ก็เรื่องมากเหมือนกัน แต่แค่คนที่ถูกลืมนะครับแค่ชื่อเรื่องแล้วก็เรื่องราวของคุณยะเนี่ยนะฮะ ทำให้ผมกระตือรือร้นมากแล้วก็เหมือนกลับมาเป็นนักแสดงแบบเข้าวงการใหม่อีกครั้งหนึ่งประโยคสั้นๆอย่างที่พี่ฉอดพูดเมื่อกี้นะฮะ ฉันมีแฟนแล้ว โหแบบ มันยิ้มในความซื่อสัตย์ต่อผู้หญิงคนนั้น แต่มันก็เศร้า ในเวลาเดียวกันที่เขาจำเราไม่ได้อะ โอ้โหผมบอกว่า ผมคิดว่าเป็นการแสดงละครที่ผมไม่ต้องแสดงแน่ๆครับเรื่องนี้
อืม <chuckles>
ผมไม่ต้องแสดงเลยครับผมแค่ ทำไปตามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริงผมรู้สึกว่าแค่ความจริงเรื่องเดียวก็พอแล้วสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับนั่นก็คือ เสน่ห์แล้วก็สิ่งที่ผมอยากมาร่วมงานด้วยในวันนี้ครับอืม
พี่ฉอดฝากละครเลยค่ะว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ยังไงเพราะคนรอดูเยอะมากเลย
ค่ะก็สำหรับ Club Friday The Series นะคะ เราจะ on air ที่ Green Channel ทุ่มทุ่มตรงของวันเสาร์นะคะ
ทุ่มตรงครับ
แล้วก็เริ่มวันแรกคือ
เสาร์ที่หกตุลาคมครับทาง กรีน แชลแนล
ค่ะ ก็อยากให้ดูกัน แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่า สิ่งที่ Club Friday ทำตลอดมาก็คือการที่เราเรียนรู้ประสบการณ์จากประสบการณ์จริงนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราอาจจะไม่ได้ต้องเจอครบหมดทุกอย่างก็ได้ เราใช้วิธีเรียนรู้จากชีวิตของคนอื่นก็ได้ค่ะ
อีกนิดนึงค่ะ จะมีโปรเจกต์เป็นหนังต่อไปไหมคะสำหรับ Club Friday เพราะเห็นว่ามันเลยเถิดมาเยอะแล้วเหมือนกัน
คือ จริงๆต้องต้องพูดตรงๆว่าเวลาที่มันจะเลยเถิดแต่ละครั้งนี่ไม่ได้ไม่ได้กะเกณฑ์ไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้คิดมาก่อนล่วงหน้า แต่ว่ามันไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันค่ะว่ามันจะไปไหนต่อ <laughs> พี่ก็งงเหมือนกันเพราะว่าการที่จัด Club Friday มาเจ็ดปีนี่ก็ถือว่ามหัศจรรย์เกินแล้ว คือตอนเริ่มต้นก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมายาวขนาดนี้ด้วยนะคะ
ผมว่าไปถึงฮอลลีวูดแน่ครับ
โอ้โห